แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตีบวกชาโด้ฟ้าในช่วงนี้ จะตีบวกยังไงให้คุ้มค่ามาดูกัน สวัสดีครับผมช่อง YuJii โดยปกติแล้วในการตีบวกชาโด้ฟ้าของกิจกรรมอ่ะจะมีตามนี้ก็คือบวก0ถึงบวก4นะครับก็จะใช้ Echo Stone นะฮะตามนี้เลยนะที่บวก1ก็จะใช้ 1 แล้วก็ 2 ก็ตามลำดับไปใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ Elu แล้วก็ใช้เซนนีถึง 300,000 เซนนีเลยนะฮะซึ่ง1ถึง4เนี่ยในช่วงนี้ผมอยากจะแนะนำว่าให้ไปตีบวกที่ห้องตีบวกธรรมดาได้เลยถามว่าทำไมก็เพราะว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาถึง 19 พฤศจิกายนนะครับถึง 19 พฤศจิกายนนะครับเน้นย้ำอีกทีนึงเราสามารถไปตีบวก1ถึง4ที่ห้องตีบวกปกติเลยนะย้ำ1ถึง4นะครับเฉพาะ1ถึง4ได้เลยนะแบบ 100% ไม่มีการแตกแน่นอนเดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูนะ1ถึง4นะครับแล้วหลังจากนั้นเราถึงค่อยมาตี NPC นี้ขึ้นไปตั้งแต่บวก5ขึ้นไปนะซึ่งมันก็จะไม่แตกนะอย่าลืมนะถ้าบวก5ขึ้นไปอย่าไปตี NPC ธรรมดานะให้มาตี NPC ตัวนี้ตรงกลางโมล็อกของกิจกรรมนะครับชื่อ Refine Shadow Grant นั่นเองนะมี Shadow ฟ้านะเดี๋ยวผมจะไปตี1-4 ให้ดูนะครับที่ห้องตีบวกปกติเลยนะถ้าที่โมล็อกก็อยู่ทางซ้ายมุมซ้ายนะครับมานะใช้อีลูตีได้เลย 100% เห็นไหมสังเกตดีๆนะครับมันขึ้น 100% เลยนะ แต่ถ้าเกิดตี Shadow ฟ้าในส่วนของถุงมือนะฮะก็จะใช้เป็นโอรินะครับโอริดิคอน ตีไปเลยครับ นะครับบวก4เอาล่ะหลังจากที่เราตีบวก4มาหมดแล้วใช่ไหมเราก็มาตีบวกที่ NPC BS William ตรงนี้ได้เลยผมก็จะตีให้ดูเป็นส่วนโล่นะครับอันนี้ตีบวก4ไว้แล้วนะและการตีบวก4ขึ้นบวก5เนี่ยถ้าเกิดเราตีพลาดอ่ะมันจะไม่ลดลงไปแล้วนะครับ ขั้นบวก4จะไม่ลดลงไปแล้วก็ขั้นบวก7อ่ะถ้าเราตีถึงบวก7แล้วจะขึ้นบวก8เนี่ยเวลาตีพลาดก็จะไม่ลงไปต่ำกว่าบวก7เหมือนกันนะครับตามนี้เลยนะครับตามตารางนี้เลยแล้วเวลาตีนะครับนี่เดี๋ยวผมขึ้นบวก4ไปเป็นบวก5ใช่ไหมก็จะใช้ Echo Stone 5 อัน แล้วก็ Elu 1 Ori 1นะฮะอย่างละ1นะถ้าที่ NPC กิจกรรมนะครับอย่าลืมนะ Elu 1 และ Ori 1นะครับอย่างละ1จะไม่เหมือนกับ NPC ที่ตีบวกห้องปกติถ้าตีบวกห้องปกติเนี่ยจะใช้แค่ Elu ใช่ไหมถ้าเป็นส่วนโล่ถ้าถุงมือจะใช้ Ori อย่างที่ผมได้ทำให้ดูแล้วนะอัตราสำเร็จก็ตามนี้เลยนะครับ 40% นั่นเองเดี๋ยวดูเต้บวก5สวมใส่ไปด้วยนะครับ อย่าลืมใส่ไปด้วยนะนี่ใส่อยู่นะโล่ โอเคที่บอกไปปุ๊บ ตกลง เป็นไงฮะ โอ้โหบวก4เท่าเดิมนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการตีบวกก็แล้วกันนะเอาเท่าที่เราไหวก็แล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เขาก็ไม่ได้บังคับเรื่องของการตีบวกชาโดฟ้าในการผ่าน quest ได้นะถือว่าดีมากๆเลยถ้าเป็นกิจกรรมก่อนๆเนี่ยเขาอาจจะแบบ กว่าจะรับ quest แต่ละเลเวลเนี่ยอาจจะมีการบังคับตีบวกชาโด้ฟ้านะ อันนี้ไม่ได้บังคับใดๆเลยนะครับ ก็ตีเท่าที่เราไหวก็แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ